Hello! Welcome to Magic English with Teacher K. วันนี้นะคะ KruKay จะชวนเด็กๆฝึกการใช้ have และ has ค่ะ have และ has ก็คือคำกริยาที่แปลว่ามีนะคะ ทั้งสองคำนี้แปลเหมือนกันเลยค่ะ แปลว่ามี แต่เราจะใช้ have หรือ has จะเลือกใช้ได้อย่างไร มาดูคำอธิบายสักเล็กน้อยค่ะ ดูที่ตัวสีน้ำเงินนะคะ อันนี้คือประธาน ประธานจะอยู่ต้นประโยคนะคะ เราจะใช้ have หรือ has นั้นขึ้นอยู่กับประธานนั่นเองค่ะ เรามาดูว่ามีประธานอะไรบ้างที่ใช้ have I you we they ใช้กับ have ส่วนประธาน he she it ใช้กับ has นะคะ และถ้าเป็นชื่อคนกล่าวถึงบุคคลคนหนึ่ง เราก็จะใช้ has นะคะ ถ้ากล่าวถึงคนหลายๆคนนะคะ เราก็จะใช้ have ค่ะ เอาล่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นรูปประโยคบอกเล่า ฝั่งนี้ที่มีตัวสีแดงๆนะคะ จะเป็นรูปประโยคปฏิเสธ เดี๋ยวเรามาฝึกพูดไปพร้อมกับคุณครูนะ โอเค here we go. I have. I have. I don't have. I don't have. You have. You have. You don't have. You don't have. We have. We have. We don't have. We don't have. They have. They have. They don't have. They don't have. He has. He has. He doesn't have. He doesn't have. She has. She has. She doesn't have. She doesn't have. It has. It has. It doesn't have. It doesn't have. Ben has. Ben has. Ben Doesn't have. Ben doesn't have. Ben and Jen have. Ben and Jen don't have. อ่ะ ก็พอจะสังเกตเห็นแล้วนะคะ เรามาลองดูฝั่งที่เป็นประโยคปฏิเสธนะ ประโยคปฏิเสธเราจะใช้ verb to do มาช่วยค่ะ ซึ่งมี do กับ does นะคะ ก็เป็น do not รูปย่อของ do not ก็คือ don't รูปย่อของ does not ก็คือ doesn't และเมื่อไหร่เราจะใช้ don't และเมื่อไหร่จะใช้ doesn't ก็ขึ้นอยู่กับประธานเช่นเดียวกันค่ะ ประธาน I you we they ใช้ don't ประธาน he she it ใช้ doesn't ประธานที่เป็นเอกพจน์หนึ่งคน ก็ใช้ doesn't ประธานที่เป็นพหูพจน์หลายคน ก็จะใช้ don't และอยากให้เด็กๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเป็นรูปปฏิเสธมีกริยามาช่วยแล้วนะคะ verb to have ก็ต้องกลับมาใช้ have ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็ตามนะ จะใช้ have หมดเลย ไม่ต้องเปลี่ยนรูปเป็น has แล้วเมื่ออยู่ในประโยคปฏิเสธ ก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยาก เดี๋ยวเราทีนี้อ่านพร้อมครูแล้วแปลเป็นภาษาไทยนะคะ I have ฉันมี I don't have ฉันไม่มี You have คุณมี You don't have คุณไม่มี We have พวกเรามี We don't have พวกเราไม่มี They have พวกเขามี They don't have พวกเขาไม่มี He has เขามี He doesn't have เขาไม่มี She has เธอมี She doesn't have เธอไม่มี It has มันมี It doesn't have มันไม่มี Ben has Ben มี Ben doesn't have Ben ไม่มี Ben and Jen have Ben และ Jen มี Ben and Jen don't have. Ben และ Jen ไม่มีนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เด็กๆจะสามารถเอาไปแต่งประโยคต่อได้นะคะ ว่าฉันมีอะไร เช่น I have a dog ฉันมีสุนัขตัวหนึ่ง หรือ I don't have any dogs ฉันไม่มีสุนัขเลยนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆคงจะใช้ have กับ has ได้ถูกต้องแล้ว วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ That's all for now. Goodbye.